Good morning นะคะทุกคนตอนนี้เป็น day สามแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือบรรยากาศตอนแปดโมงครึ่งนะคะทุกคนก็กำลังจะเดินไปที่ Greyfriars Kirkyard เนาะก็คือเป็นสุสานนั่นเอง คือที่ edinburgh ค่ะ มันจะมีสุสานค่อนข้างเยอะหลากหลายที่เลย เอาจริงๆเราเดินผ่านมาหลายที่แล้ว เป็นอีกหนึ่ง spot ที่คนเขาไปกัน เพราะว่า เออมันจะมีหลุมฝังศพไปที่ JK Rowling อะค่ะ เขาได้ inspiration ชื่อในตัวละครในนวนิยาย Harry Potter เนาะ เพราะฉะนั้นคนเขาก็มาตามรอย ส่วนใหญ่เวลาคนมาเอดินก็อาจจะมาตามรอย อย่างเช่นเรา ก็จะพยายามตามได้เท่าที่ตามนะ นี่เดี๋ยวให้ดูวิว นี่ตอนนี้เราอยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วนะคะ เราก็เดินข้ามสะพานมา ถ้าถามว่าทำไมถึงหอบทุกคน เราเดินขึ้นเนิน พอเราเดินมาจนเห็นร้าน Greyfriars Bobby นะคะ คือน้องหมาตัวนี้เนี่ย ใครอยากรู้ประวัติว่าทำไมน้องถึงเป็น iconic ของเอเดนก็คือ search Google ได้เลยนะคะ เพราะว่าทางเราไม่ได้ search มานั่นเอง Greyfriars Kirkyard นี่น้องบ๊อบบี้ ใครอยากรู้ว่าน้องบ๊อบบี้มีความสำคัญยังไง เราก็อยากรู้เหมือนกัน ช่วย search ข้อมูลแล้วก็ทิ้งเอาไว้ในคอมเมนต์ให้เราด้วยนะคะทุกคน เป็นครั้งแรกที่ฉันมาเดินเที่ยวสุสานแบบคนเดียวด้วย นี่
So you view there, right there, but it's the other side of the wall.
Yeah.
So to get to the other side, you just go straight and there's a turn right over there.
Oh, I see. Yeah, yeah, I see. I see the way that.
Yeah. So you just go down again and then right where the map says that it's it's like a combined wall, like on the wall, and it just says uh, Thomas Riddle.
Okay. Okay. Yeah. Oh, thank you so much.
No worries.
เราก็เดินตาม Google Map ไปเรื่อยๆปรากฏว่าเราก็ไปเจอคนหนึ่งเขาตั้งกล้องถ่ายรูปอยู่ แล้วเหมือนเขาก็ถามเราว่าแบบตามรอย Harrypotter อะไรยังไงใช่ไหม เขาก็บอกว่าเออตาม Google Map อะมันผิด คือมันจะมีกำแพงนี้กั้นอยู่ทุกคนเห็นไหม แต่ Google Map มันจะบอกให้เราเลี้ยวขวา แต่จริงๆแล้วคือเราอะต้องเดินทะลุกำแพงนี้ก่อน Flodden Wall เราต้องเดินทะลุกำแพงนี้ก่อน แล้วเราค่อยเลี้ยวขวา เพราะไม่เช่นนั้นเราก็จะหาไม่เจอนะ นี่ในที่สุดเราก็เจอแล้วนะคะ มันเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญที่คนเขามากันเลย คือเราไม่รู้ว่าอันนี้มันจริงหรือเท็จนะ เป็น fun fact หรือเปล่า บริเวณอื่นอะคือมันมีหญ้าขึ้น เนี่ยเห็นปะ แต่ตรงนี้อะเป็นบริเวณเดียวที่หญ้าไม่ขึ้นเลย คืออันเนี้ยค่ะมันจะเป็นสุสานของโทมัส ริดเดิล Something ชื่อยาวๆหน่อยนะคะ แล้วก็มีลูกชายลูกสาวเขาด้วยอยู่ในนี้นะคะ ลองทายกันดูว่าชื่อเนี้ยไปเป็น inspiration ของชื่อใครในเรื่องของ Harry Potter ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ใช่ค่ะทุกคนก็คือเป็นชื่อของ Lord Voldemort เนาะ คือเหมือน Voldemort อ่ะน่าจะเป็นชื่อฉายา แต่ว่าชื่อจริงๆของเขาอ่ะก็คือเป็น เอ่อ เป็นชื่อกลางว่า Riddle เหมือนกันนะคะ แล้วก็พอเดินขึ้นมาจากตรงนี้นะคะ จากที่เราไปดู เอ่อ ชื่อของคุณทอมัส Riddle Esquire นะคะ ก็คือ Lord Voldemort นั่นเอง ก็คือเดินเลี้ยวขวามานิดนึง แล้วก็จะเจอกับชื่อของศาสตราจารย์แมคกอนนากัล เห็นไหมคะ เป็นชื่อว่าวิลเลียมแมคกอนนากัล Poet and Tragedian นะคะ นี่ ก็คือ ตั้งอยู่ตรงนี้เลย ทุกคนเอาจริงๆไหม ไม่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 จ้อจี้นะ คือหนึ่งอาจจะด้วยความที่ว่าเขาทำทางเดินแบบเนี้ยเห็นปะ เพราะว่ามันเป็น spot ที่คนที่มาตามรอย Harrypotter เขาต้องมา เขาก็เลยโอเคอาจจะทำเป็นพื้นดินแบบนี้เลย แล้วหญ้ามันก็เลยไม่ขึ้นก็เป็นได้เนาะ เออ มันก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวกันนะคะ กับเรื่องลี้ลับบางอย่าง วันนี้เราก็มาเก็บสองชื่อที่เป็นชื่อที่เราเขาเรียกว่าอะไรคุ้นชินแล้วก็คุ้นหูได้ยินบ่อยๆนะคะ ก็คือของลอร์ดวอลเดอมอร์แล้วก็เอ่อของคุณวิลเลียมแมคกอนาแกลนะคะ ก็เป็นชื่อที่เก๋นะ เอาจริงๆคือแบบใครจะตั้งชื่อได้อะแมคกอนาแกลอะเออแล้วก็ใครเขาจะมามาหา inspiration ชื่อตัวละคร ชื่อ character ในสุสาน เราไม่รู้ประวัติเหมือนกันนะ แต่แบบมันเป็นสุสานที่มีความเก่ามาก และเป็นสุสานที่อยู่แบบ อยู่ในเมืองอะทุกคนตัวออกจากสุสานก่อนนะทุกคน เริ่มรู้สึกขนลุกละ ตรงนี้คือ Victoria Street นะคะ ก็เป็นถนนเส้นที่ JK Rowling ได้ inspiration ในการสร้าง Diagon Alley ก็คือตรอก Diagon นั่นเองนะคะ มันสวยกว่าในในกล้องเยอะอะเออ แต่ว่ามันก็ติดตรงที่ว่าตึกเนี้ยมันกำลังก่อสร้างด้วย มันก็เลยอาจจะดูแบบ เออาร์ประมาณเก้าโมง เพราะฉะนั้นมันก็เลยแบบยังไม่ค่อยมีคน นี่ไฟเขาก็ยังไม่ปิดด้วยนะคะ ไฟประดับวันคริสต์มาส นี่ทุกคนเห็นไหมนี่เขาก็จะมีบอกเนาะ พอมามองจากข้างบนนะทุกคนมันก็ได้มุมมองที่สวยขึ้น ตอนนี้เราก็ได้กาแฟกินแล้วค่ะ เราออกมานั่งหน้าร้านนะทุกคนนี่ <laughs> รู้สึกแบบสดชื่นคล่องคอแล้วก็สไตล์เก๋อย่างเราก็ต้องอัลมอนด์ครัวซอง อ๋อร้านเขาน่ารักมากอ่ะชอบอ่ะ นี่คือมุมที่เรานั่งกินครัวซองทุกคนคือแบบ ไม่มีอะไรดีไปกว่านี้นี่คือมุมที่เราแบบ take view แบบพระอาทิตย์กำลังขึ้นลำไรลำไรแล้วก็แบบ อากาศดีมากเก๋ไม่รู้จะเก๋ยังไงแล้ว และแน่นอนนะคะ ในเมื่อเรามาถึงย่านช้อปปิ้งในเรื่องของ Harry Potter ตรอกไดแอกอนนะคะ มันก็จะมีร้านร้านหนึ่งค่ะ เออ environment ตรงนี้มันได้อะแล้วก็นี่เลยนะคะ เราอยู่กันที่ร้าน Museum Context นะคะ ก็คือเขาทำร้านเพื่อที่จะแบบขายของที่ระลึกของแบบ Harry Potter นะคะ ร้านเขาก็คือแบบ สุด ในร้านก็คือแบบ ของแบบเยอะมากทุกคน นี่ เขาตกแต่งร้านได้แบบดูดีอะ หินนำโชคก็มาโปสการ์ดทุกคน cat card สเนป butterscotch beer เขามีกี่ชั้นวะเนี่ย เขาแบบกุญจงกุญแจอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้เราก็ออกมาจากร้านแล้วนะคะ แน่นอนค่ะ เสียเงินเรียบร้อย ร้านนี้อย่าลืมมาเช็คอินนะคะ จริงๆไม่ต้องซื้ออะไรก็ได้ ก็มาเดินดูบรรยากาศร้านก็ได้นะคะ spot สุดท้ายนะคะ ที่ที่เราจะมาตามรอย Harry Potter นะคะ ก็คือ คล้ายๆที่อเมริกาแหละทุกคนก็คือมันจะมี footprint ด้วยนี่ใช่ปะ The Edinburgh Award ไม่ใช่ footprint ขอโทษมันจะมี handprint นะคะ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือ Edinburgh Award นะคะ เพราะฉะนั้นชื่อที่เราจะมาตามหาแน่นอนนะคะทุกคนนี่เลย JK Rowling แต่เราขอไม่เอามือทาบลงไปละกันนะคะ เพราะว่ามันเปียกเนาะจบลงแล้วนะคะสำหรับทริป edinburgh ของเรานะคะ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องมัดใหม่ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เรามีแรงในการตัดคลิปต่อไปนะคะ